สวัสดีครับ ก็มาวิเคราะห์หวยที่ออกวันพุธกันต่อนะครับ สำหรับเด่นล่างหวยที่ออกวันพุธ งวด 1 มีนาคมนะครับ คืออันนี้ผมสรุปมาให้แล้วนะครับผม เลขเด่นก็จะมี 2 3 4 8 นะครับ หลักหน่วยที่มาบ่อยที่สุด เลข 2 นะครับ มา 8 ครั้ง เลข 3 6 ครั้ง เลข 4 5 ครั้ง เลข 8 4 ครั้ง ส่วนหลักสิบนะฮะ หลักสิบผมสรุปมาที่มาบ่อยนะครับ เลข 2 มาหลักสิบ เอ้ย มาหลักสิบเนี่ย 10 ครั้ง เลข 3 5 เลข 4 9 เลข 8 10 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมาสรุปเด่นสองตัวล่างนะครับ ที่ออกวันพุธ ที่ออกบ่อย หลักหน่วยนี่ก็คือ 2 2 นี่จะมาทั้งหมด 8 ครั้ง ส่วนหลักสิบล่างเลข 2 กับเลข 8 มาเท่ากันนะครับ มาทั้งหมด 10 ครั้ง อันนี้คือสรุป ผมสรุปให้ในรอบ 20 ปีนะครับ สำหรับหวยที่ออกวันพุธนะครับ แล้วก็ได้เลขเด่นสองตัวล่าง เด่นๆ ก็จะมี 2 3 4 8 นะครับ ส่วนสรุป ผมสรุปให้ไปเลยแล้วกันนะครับ เด่นล่างวันที่ 1/0366 นะครับ เด่นก็คือ 8 จุดจุดจุด x อาจจะ 80 81 8 อะไรก็ตามที่ชอบแล้วกันนะครับ แล้วก็ 2 2 x ส่วน 4 นี่ก็คือเป็นตัวรองนะครับ 40 41 ก็ไล่ไป แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับว่าจะ 4 อะไร ก็มีทั้งหมดก็แค่สามตัวนะครับ ที่เด่นๆ สำหรับหวยวันพุธ เด่น 8 กับ 2 อันนี้จะเด่นเท่าๆ กันนะครับ ส่วนรองนี่ก็ 4 ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ